Hello yo what's up กับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel โดยวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Grand Theft Auto V กันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะพาไปเอาชีวิตรอดกันต่อใน อี พี ที่สามครับผม จะเป็นยังไงไปดูกันเลย Let's go อ๋อน้องๆดูดิครับเครื่องบินพี่อ่ะเฮ้ย เครื่องบินเจ็ตนะครับน้องๆเฮ้ยมันมันเวอร์เกินไป ลาฮูเนี่ยครับผมเวลาโดดร่มก็จะประมาณนี้เลย เฮ้ยเครื่องบินใหม่มันเท่เกินเอ้ยฟับฟับอ๋อกลางร่มก่อน ยาฮูคือพี่รู้อะครับว่าต้องเอาปืนตรงไหนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากครับจอดอ๋อแม่งเอ้ยกูเด้งมานี่ได้ไงวะ โอ้นึกว่าตายแล้วนะครับ ตรงนี้มันเป็นสนามยิงเป้านะผมคือแบบปืนมันเยอะมากอะ อ๋อแบบสู้กันในโซนฟรีตายอะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเอาปืนก่อนนะครับผม
Okay.
อันนี้พี่ไม่ได้โกนะครับผมคือแมปนี้มันมีปืนอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับดูดิพี่ได้อะไรมาทุกคนดู เอ็ม พี สี่สิบ คอปบ้าเลเวลเจ็ดครับผมนี่ คือแบบว่าพี่เอาเพชรไปอัพมาจนเต็มแล้วครับมาเดี๋ยวพี่ยิงให้ดูนะผมความแรงของมันดู โอ้โหโคตรดีทุกคนเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันตรงนี้ต่อครับผมพี่คิดว่าน่าจะมีรถให้เรานะครับตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวพี่จะขี่เข้าไปในเมืองครับผม เฮ้ย เจอมอไซค์ครับผมกับน้องโมโคเฮ้ยน้องโมโคทำอะไรอ่ะ เอ้า นั่งกรรมฐานโอ้โหน้องเชื่อพี่ไม่เห็นหรอกครับ เหมือนน้องเขาพยายามจะบรรลุวิชาหายตัวหรือเปล่า เออเป็นไปได้นะครับผมยิงเลยดีไหมทุกคน ถ้าน้องไม่อยากให้พี่ยิงนะครับผมน้องๆก็ต้องชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์เลยพี่จะไว้ชีวิตนะครับ โอเคพี่รู้นะครับว่าน้องๆกดแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จะไว้ชีวิตนะครับผมเออเหมือนน้องโมโคเขาจะซีโรลาบกับพี่ด้วยล่ะ เดี๋ยวพี่คิดว่าพี่จะพาน้องโมโคเอาชีวิตรอดนะครับผม ลงมาไม่ฟาร์มปืนเลยเนาะมานั่งสมาธิ โอเคป้าเดี๋ยวเราไปฟาร์มในเมืองกันต่อนะครับผมดูดิ คือตอนเนี้ยน้องโมโคเหมือนจะมีใจให้พี่นะครับผมเพราะว่าพี่หน้าตาดีเกินนะ น้องโมโคก็แบบรีบกระโดดซ้อนมอไซค์เลยอะ น้องสาวเก็บทรงหน่อยพี่รู้พี่มันหล่อเกินไป โอเคครับผมเดี๋ยวพี่คิดว่าเราต้องกระเดิดตรงนี้นะ เฮ้ยถึงไหมวะทุกคนยาฮู อ๋อทางคนทางรถ ทางคนทางรถแม่งเอ้ย น้องโมโคไม่นะตื่น อ๋อชุบชีวิต เดี๋ยวพี่ขอปั๊มหัวใจแป๊บหนึ่งนะครับตื่น อ่ะเดี๋ยวเราลองใหม่ทุกคนเมื่อกี้พี่รู้สึกว่าพี่จะขับช้าไปหน่อยครับผมขอโทษนะน้องโมโคไปกันต่อครับผม พี่ว่าพี่ต้องออกจากที่นี่ให้ได้ครับผมไปโมโคจำเก็บการให้แน่นได้เวลาต้องโลต้องแล่น กูชีเบลยาฮูติดเทอร์โบด้วยเฮ้ยไม่เงยน้ำเอาน้ำเอา เดี๋ยวเราหาฟาร์มแถวนี้ก่อนนะครับผมว่ามีอะไรที่เราจะเก็บได้บ้างนะ
Okay.
คือตรงนี้มันไม่ค่อยมีของหรอวะหรือว่าอะไรงงเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะทุกคน รู้สึกจะเป็นกระเป๋าใหม่นะครับผม น่าจะเป็นกระเป๋าแปดเดี๋ยวพี่จะลองเก็บให้ดูนะครับผม เออบ้านใครมีขวดก็บอกพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเก็บนะครับผม อ๋อมันไม่เท่เลยครับน้องเก็บมาเพื่อ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนสวนสนุกนะผมตรงนี้นะ เออ เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงเฮ้ย โอ้ยอู้จะตายจะตายเฮ้ย เอาปืนคอบบ้าออกมา โอ้โหไอ้นี่เล่นเหลี่ยมนะดูดิทุกคน เฮ้ยดูดิมันมาแอบอยู่นี่ได้ไงเนี่ยเอ้ยเกินไป เฮ้ยโอ้โห ไอ้นี่คมไอ้นี่คมต้องอ้อมครับผม เฮ้อเหมือนจะเป็นงานนะอีเวนต์เนี่ย เฮ้ยคอบบ้าครับผมโอ้โหโคตรมันโคตรมันตายไหมล่ะ อือ อ๋อเสร็จครับผม เฮ้อ นึกว่าจะเจ๋งที่ไหนได้ลองอิงอิงอ่ะ เออน้องๆแล้วพี่ก็คิดออกนะครับผมว่าพี่จะใช้งานกับโมโคยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด น้องๆดูเอาละกัน พี่ใช้ให้น้องโมโคถือกระเป๋าแปดพี่อะครับ เป็นแฟนพี่ก็ลำบากหน่อยนะน้องก็คือพร้อมลำบากพร้อมเก็บขวดอะไรเงี้ย <laughs> ตลกดีว่ะทุกคนดูดิเฮ้ยน้องโมโค อะไรของน้องเนี่ย แต่ยังไงก็ตามนะครับผมพี่เพิ่มก็จะเป็นที่หนึ่งให้ได้ในตานี้เนี่ยเออโอ้โหตรงนี้รถเยอะเลยอะเฮ้ยแต่มันไม่ใช่รถ Free Fire อะครับเฮ้ย เจอคนครับผมหุ้ยหุ้ย ดูนะดูนะไอ้นี่ดูนะ มาเลยแลกกันเลยแล้วกันเฮ้ย เอาแมงเอ้ย เฮ้ย น้องโมโค ไม่ น้องโมโคมาบังกระสุนทำไมอ่ะโอ้ หรือเธอจะรักไอฟอร์ด เดี๋ยวพี่จะทำการหารถในเกม Free Fire นะครับผม รถแบบว่ารถใน จี ที เอ พี่จะไม่เอานะเพื่อความสมจริงนะครับอ่ะ เราเจอบิ๊กฟุตนะครับผม
Okay.
ไปแล้วจ้านี่บิ๊กฟุตโอ้โหบิ๊กฟุตแรงด้วยบอกเลยใน จี ที เอ แบบยกลงยกล้อสบายมากทุกคน ว้าว ไปเลยจ้า <laughs> เฮ้ยกูจะได้ไปไหมเนี่ย ยกล้อให้ดูทุกคนดูดิ เฮ้ย รถพี่มันโกงเกินนะครับน้องๆอ๋อ ขี่แบบนี้พรุ่งนี้เช้าก็ไม่ถึงไปลุย ไปแล้วจ้า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขับข้ามสะพานนี้ไปนะครับผมเพื่อไปสู่ map ที่มันแบบว่ามีของดีกว่านี้ครับน้องๆรู้จักวงฟ้าหรือเปล่า เฮ้ยด้านหน้ามี ice wall ครับผมเฮ้ยทุกคนเอาไงดีวะ เฮ้ยมันต้องงัดแล้วล่ะจังหวะแบบเนี้ยมาเลยไอ้โอ้โห หัวแทบโยกลงรถด่วนทุกคนเฮ้ยเร็วๆจูก่อนอุ้ยอดัมหมอ เฮ้ยอดัม แตกหนึ่ง อุ้ยทุกคนตรงนี้เดือดป่ะตรงนี้เดือดป่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน มาเลยชาร์จเลยครับผมไอวงไอวอลไม่มีด้วยจังหวะเนี้ยคือแบบเดือดอะมา
Nope.
เอาไหมเอ้ยจอร์จิ ตายครับผมโอ้โหยิงผิดทางจบครับผม ใครยิงอ่ะนึกว่าจบแล้ว โอ้โหบนสะพานครับผมโอ้ my god ลบก่อน โอ้โหเฮ้ยแต่ข้างบนนั้นมันยิงลงมาได้ไงวะทุกคนพี่คิดว่าน่าจะเป็นปืน sniper นะครับผม
Okay.
เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนปืนแป๊บ มาพร้อมละสกาเมกาโลโดนะครับผมยิงถึงไหมวะทุกคน เฮ้ย แตกครับผม อ่าไอ้น้องเอ้ยเล่น snipe ก็ไม่ได้คมเลยเนาะ เล่น snipe ไม่คมอย่าจับนะครับพี่แนะนำเออ ว่าแต่ กูจะขึ้นไปเอา snipe ยังไงวะเนี่ย นี่ทุกคนตรงนี้มันมีทางขึ้นครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะวิ่งขึ้นไปเอา snipe เลยละกันอ่าฮะเลือกที่แคมป์ได้ดีนะครับไอ้หนุ่มคนเนี้ย อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคครับผมว้าว นี่นะครับผมเป็น snipe Barrett ซึ่งมันเจาะ ice wall ได้นะครับใน Free Fire แต่ใน จี ที เอ มันเจาะไม่ได้เว้ย น้องๆหลายคนอาจจะถามพี่ว่าเอ้าพี่เพิ่มขึ้นมาซะสูงเลยอะตอนลงก็อาจจะเหนื่อยได้นะครับ ระดับพี่แล้วอะมีทางลัดเสมอครับผมไปลูกกระโดดเลยแล้วกันยาอูเครื่องร่อน นี่เป็นไง คือแบบว่าพี่ไปเก็บเครื่องร่อนมาแล้วครับน้องๆยาอูเว้ยกูจะร่อนออกจากสะพานเพื่ออะไรอ่ะเอ้า รถพี่อยู่ข้างบนครับน้อง ฮ่าฮ่าจบเลยทุกคน โอ้อะไรวะโดดว่าวว่ะ ไอ้ พี่ไม่น่าโดดเลยทุกคนดูดิครับพี่ต้องมาวิ่งเท้าเปล่าอ่ะโอ้ยสูญเสียรถไปเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่ก็จะเจอรถ นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำทุกคนดูดิเอ้ย มีเครื่องบินด้วยอ่ะเชฟสีเขียวอย่างสวย รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นสุสานรถนะครับผมทุกคน โอ้โหมีทุกรุ่นมีทุกคัน แต่คือพี่รู้สึกว่าพี่เริ่มเบื่อกับรถ Free Fire แล้วครับ พี่ว่าเรามาหาเล่นแบบว่ารถ จี ที เอ กันไหม เออ เดี๋ยวเราลองไปดูในโกดังนะครับผมอาจจะมีรถเจ๋งๆรอเราอยู่ก็ได้เออ
Okay.
ไหนจ้าเขาให้โอ้โห ทุกคนดูดิครับพี่เจออะไรเฮ้ย เจอรถถังครับผมโอ้ my god ถ้าพี่ขับคันนี้ใครจะสู้พี่ได้วะเนี่ย คือบอกเลยนะครับว่าให้ทั้งเกมเลยให้ทั้งเกม Free Fire เลยพี่ขอคันนี้คันเดียวพอ นี่เปิดฝาเข้าไปครับผม ใครจะกล้างัดกับพี่วะเนี่ย อ๋อตัวตึงพระนครต้องชิดซ้าย มีปืนใหญ่ด้วยครับผมดู โอ้โหเป็นไง นัดเดียวแตกครับผมขี่ชนดู อือหือ รถถังมันมันเกินไปทุกคนดูดิ อ๋อ พลังทำลายล้าง อือหือยิงแบบ คือถ้ายิงคนพี่ว่ามีไส้แตกอะครับ เออดูเหมือนว่าวงสุดท้ายจะอยู่แถวนี้นะครับผมทุกคน พี่คิดว่ามันอาจจะอยู่ในซอยลืมๆนี้นะครับมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูทุกคน คือแบบพี่มีรถถังอะครับพี่ก็ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วอะเออว้าย เอาเฮ้ยโอ้ยโจ๊กเกอร์แดงเต็มเลย อ๋อทำอะไรกันหรอครับ อืมทำอะไรกันหรอ ดูดิครับน้องๆ กองทัพไม้จิ้มฟันมันเป็นยังไงน้องๆเคยเห็นไหมครับ ดูดิครับยิงพี่ไม่เข้าอ่ะ อ่าพี่ก็ไม่ได้อยากจะโกงนะครับผมแต่คือเกม จี ที เอ อ่ะใครที่เคยเล่นนะครับเราก็จะเล่นกันแบบนี้จริงๆเว้ย
Okay.
น้องๆคนไหนเคยเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผมดูดิ อ่า วันนี้ก็ฝนฟ้าอากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม เดี๋ยวพี่จะเอาไปกระบอกปืนฆ่าโจ๊กเกอร์แดงนะครับดูไอ้สะบัดงวงสะบัดงวง <laughs> สะบัดงวง เดี๋ยวเราลองลั่นไกลหน่อยทุกคน อืมเกิดเป็นโกโก้ครันช์อ่ะ จี ที เอ เดี๋ยวพี่จะสอนเล่นนะครับมันเล่นยังไงมันเล่นอย่างนี้ นี่ครับผม กองทัพไม้จิ้มฟัน สะกิดเบาๆก็แตกแล้ววะเอ้ยอะไรวะ ไปทุกคนรถพี่ติดรถพี่ติด
Nope.
อ๋อรถติดรถติดขอโทษนะครับโอ้ยใจเย็นน้องชาย มาเอาไปปิดงานเลยแล้วกัน ยา ตายหมดครับผม อ่าก็ไม่อยากเล่นหรอกครับมันโกงเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ โอเค พี่ก็ไม่อยากเล่นแบบนี้นะครับมันโกงแต่ก็เพื่อความแปลกใหม่แล้วก็ความสนุกนะครับน้องๆ โอเคครับผมถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ